วันนี้วันที่ 21 มกราคม 58 นะครับนี่หน้าโรงพยาบาลนครปฐม ก็อันนี้เป็นร้านโรตี วันนี้ลูกสาวมาทำแทนก็เคยมาอุดหนุนในช่วงหนึ่งก็มาทาน เป็นประจำอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เขาก็สร้างโรงพยาบาลใช่ป่ะ ก็ไปอยู่ตรงนู้นก็ไม่ได้ตามไปก็เจอบางเจ้าก็คนอื่นมาทำแทนใช่ไหม ก็มีแต่นี้ลูกสาวโตแล้วเห็นตั้งแต่ตัวกับเปียกตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ นี่รักมาขายแทนแม่นานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วพอดีว่าวันนี้เพิ่งผ่านมาไม่ได้มาทางนี้นานแล้ว พอดีไปธุระมาเดินกลับมาเรื่อยๆแล้วศึกษาไม่ใช่เรียนรู้การทำนี่ยากไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ยากเลยเป็นสายเลือดเนาะ พ่อกับแม่ก็ทำเก่งนะ แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
คะ
พ่อกับแม่ไปทำอะไรอยู่ตอนนี้
ออกไปพักอะค่ะหนูมาขายแทน
อ๋อสบายไปแล้ว มีลูกก็ดีอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็น้องสาวนะครับมาอุดหนุนได้ที่หน้าโรงพยาบาลนครปฐมขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงตรงนี้
หน้าโรงพยาบาลจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ3 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ถึง
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วถ้าหมดเร็วก็กลับก่อนใช่ไหม
ค่ะ
นั้นรีบมาซื้อนะแล้วจะมาเจอน้องหน้าตาแขกๆสวยๆอย่างนี้บ่อยไหมครับหรือว่ามาประจำแล้วเกิดใครมาแล้วเจอแม่ผิดหวัง
ประจำค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรสนุกสนุกนะช่อง YouTube สิทธิโชค9นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้มืดไปหน่อยมีอะไรบ้างมะตะบะก็มีใช่ไหมครับก็อร่อยนะครับที่ร้านนี้ อันนี้ จะมืดนิดหนึ่งไม่ค่อยมีไฟ ที่นี่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม และน้องสาวเป็นผู้ช่วยทำ ยากไหมครับ แล้วถ้าอย่างนี้ทำเป็นยัง แล้วเวลาอะไรนะทำแป้งให้แบนๆบางๆนี่ สำหรับน้องก็ต้องบอกว่าไม่ยากใช่ไหมเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์นะสืบต่อมาทางสายเลือดโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวให้ดูร้านในมุมกว้างนิดนึง นี่
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ใส่ไข่ในวันนี้ใส่ไข่อันละ15 บาทใช่ไหม
อันนี้เป็นโรตีกล้วยหอมค่ะ
อ๋อที่ทำอยู่เมื่อกี้โรตีกล้วยหอมมีรสชาติอะไรบ้างช่วยอธิบายนิดนึง
ก็มีพิซซ่ามะตะบะกล้วยหอมกะเพราไก่ใส่ไข่แล้วโรตีกรอบค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
เมย์ค่ะ
เมย์มาอุดหนุนร้านน้องเมย์ได้คุณแม่ชื่อแหม่มอันนี้รู้จักกันมานานแล้วหมายถึงว่ามาอุดหนุนนะเป็นลูกค้าอยู่ในอดีต ก็ถ้าเจอก็มะตะบะก็คือลองทานก็อร่อยมากนะครับเป็นแบบทางฝีมือทางแขกๆเลยนะเพราะคุณแม่เป็นคนจังหวัดคนประเทศอะไรนะแม่
แม่เป็นคนปัตตานีค่ะ
อ๋ออยู่ทางใต้เหรอแล้วคุณพ่ออ่ะ
ปากีสถาน
น่าพ่อเป็นชาวต่างชาติเลยนะของแท้เลยนี่ก็ต้องบอกว่าถ้าได้มาชิมร้านนี้ก็รสชาติก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอร่อยมาก อ๋อ
ได้อยู่แล้ว
ผู้ช่วยมีอะไรจะคุยไหมครับ ไม่มี แวบ นี่นะมาอุดหนุนกันได้นะ อย่างใส่กล้วยหอมวันนี้ราคาเท่าไหร่
30 บาทค่ะ
แล้วใส่ไข่
15ค่ะ
ธรรมดาอันละ
ธรรมดาละ10 บาท
10 บาท ช่อง YouTube สิทธิโชค9ของคุณนะ คุณพ่อคุณนะใครอายุมากกว่าช่างมันเถอะ <laughs> ก็อ่ะสุดท้ายละมีอะไรจะฝากนี่ออกไปทั่วประเทศนะแล้วก็ลิงก์ไปต่างประเทศก็มีนะ เชิญ โฆษณาพูดหรืออะไรได้เลยอ่ะเชิญเลยครับโรตีเชิญได้
ก็ขอฝากร้านของเมย์ด้วยนะคะช่วยกันมาอุดหนุนนะคะ
ครับก็ พอดีว่าที่อยากสัมภาษณ์เพราะว่ามีคนเขาบอกมาว่าเนี่ยอย่างงานวัดห้วยที่เพิ่งผ่านไปในนครปฐม ก็จะมีแม่ค้าขาย อะไรนะผัดไทย ก็หน้าตาสวยลูกแม่ค้าแล้วก็ใน YouTube นั้นเขาจะลงว่า แม่ค้าสวยขายอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ก็ขอไปลงบ้างนะอันนี้หน้าแขกๆก็แม่ค้าสวยขายมาขายโรตีโอเคนะครับ ขอบใจมากครับที่มาออกรายการของช่องสิทธิโชค9สวัสดีครับ